โอเคค่ะ ต้องขอสวัสดีกันด้วยสู่เกม Minecraft นะคะ อยู่กับเฟซจุงเองวันนี้นะคะ เราจะมาแจก Texture Pack นะคะ ที่ก็เก็บมานานพอสมควรนะ วันนี้ก็จะมาแจกกันนะคะ ชื่อ Randel Pack นะคะ โอ้ฝนตกตลอดเลย เพราะอาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนตก โอเค นะคะ เข้าไปดูดาบมันก่อนเลยนะคะ ดาบก็จะมีประมาณนี้เนาะ อืม ก็อันนี้ก็นั่งทำเองนะ อืม ตามนั้น แล้วก็นี่ จึ๊บ จึ๊บ อันนี้ยังใช้ particle สีฟ้านะ แล้วก็ไฟ ก็เป็นแบบนี้ นะคะ ส่วนโบ rainbow นะคะ เนื่องจากมันดูเหมือนเป็นแบบฝนตกก็เลยแบบ rainbow เลย ชื่อเทพซ่ามาก โอเค โอ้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  อืม แล้วก็ขดปลายา เดี๋ยวเรามาดูยา นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ดูง่ายดีนะ เออ แล้วก็ จะเป็นอาหารเนาะ อันนี้ก็จะเป็น โปเตโต้เผา นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู อืม โอเค ต่อมาก็จะเป็นชุดเกราะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม น้ำนี่ใสมาก ใสแบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเห็นปลาอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค เรามาดูในเรื่องของนี่กันบ้างนะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเนาะ ก็จะใช้เป็นสีเรนโบว์ แล้วก็หัวใจนะคะ โอเค เรามาดู ตอนปาเวลจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นนี่สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ก็สวยดี อืม ตอนขุดล่ะ วันนี้เป็นรูปนาฬิกานะ งอมงอม พอถึงจุดสีแดงก็จะแตะนะคะ particle ก็จะเป็นรูปดาวแดง ดาวแดงฟ้านะ อืม โอเคเนาะ นะคะ crafting ก็เปลี่ยนไปนิดนึง ตรงหัวข้างบนเนาะ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นสีใส โอเค ท้องฟ้านะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็นี่ให้เป็นหน้า น่ารักดีนะคะ ก็ ก็ถือว่า พยายามเต็มที่แล้ว นะคะ ก็นั่งทำมานานพอสมควร อันนี้ก็นั่งทำเองนะคะ ดูอย่างนี้ก็ นั่งทำ อืม ก็หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวก็แพ็กต่อไปอาจจะแจกอีกไม่กี่วันนั่นแหละ ก็จะแจกไล่ๆกันเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ อี พี หน้า ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe นะคะ เพื่อมีกำลังใจให้กับแพ็กต่อไปด้วยนะ โอเค อืม บ๊ายบายครับ download อยู่ใต้ล่างเลยนะ ส่วน เออ ลืมพูดเกี่ยวกับไอ้นี่ เครดิตก็ใช้หลายอันเลย โบนี่ หลายๆคน <laughs> โบนี่หลายคน โบก็ไปเอาของ private มา อืม อุ้ยเยอะอ่ะ คือจำไม่ได้หมดหรอกนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ